เจ้า ไปมา สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีบรรยากาศดีๆวันนี้เดี๋ยวจะพาไป อาบน้ำนะครับ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ เราจะพาสองที่ดื้อไปอาบน้ำหน่อยมา ลงมา ก็จะประมาณนี้ครับกว่าจะพาออกจากบ้านได้แต่ละทีเนี่ย มา นะครับจะพาไปอาบน้ำถังนะครับ ไม่ตีช่วยเลยทุกเรื่องทุกอ่างใส่ ตัวปล้อนทุกส้วม นะครับ จะพา ไปอาบน้ำก็ต้องใช้ควาน 3-4 ท่านนะครับช่วยรัดช่วยต้อน เพราะใบบุญไม่เหมือนคนอื่นเขาครับดูครับ วิ่งอย่างเดียว ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกนะครับไม่รู้เรื่องอะไรนะ ถ้าออกมาได้เนี่ยก็จะไป ซนอย่างเดียวนะครับ เลยต้องใช้ควานเยอะหน่อยนะครับผม ในการดูแลและควบคุมในการล้างแต่ละครั้งนะครับ ดูครับ แม่ตีต้องดักซ้ายดักขวาแม่ตีว่าจะเอายังไงล่ะ ชนเลย <laughs> ชนแม่ตีงานนี้เอาแล้ว นะครับ งานนี้จะพามาอาบน้ำครับจะพามาอาบน้ำ ก็จะทุลักทุเลครับโทษโทษโทษ บุญ มานี่บุญ ก็จะพามาอาบน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สาดทั้งแม่ทั้งลูกให้ก็เลยต้องใช้ควานหน่อย ให้ควานช่วยกันเยอะนะครับเพราะว่า ต้องต้อนกันหน่อยนะครับ
วันนี้พาแม่ๆมาอาบน้ำให้ตุตะกับแม่หมวยกันนะคะ <laughs> อาบน้ำให้ลิง <laughs> ดุกดิกดุกดิกมันลิงเลยนะคะ ดูแม่หมวยอะพ่อ ดูขาดูขา โอ้ต้องใช้คนดูสองคนเลยนะคะ ตุตะของเรา <laughs> ต้องค่อยห้อย มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา <laughs> ต้องใช้ควาน อาบน้ำสองท่านนะคะสองคนดูขาหลัง โอ้ยไม่นิ่งเลยนะคะ
เยอะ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 
ดุกดิกดุกดิกนะคะ ไม่อยู่นิ่งๆไม่ถูเลยนะคะ ดูขาหลังนะคะแม่จ๋าสังเกตขาหลังดูโอ้โอ้โอ้นอนแล้วนอนแล้วถูเอาถู <laughs> สองลมหนึ่ง ดูมีการถอยด้วยนะคะ ยกขาสูงยกขาสูง โอ้ อาบน้ำก็ทุลักทุเลประมาณนี้นะคะ
ใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็น
ไม่อยากหัวเราไปบนนะไม่อยู่นิ่งให้ขัดตัวนะคะ ไม่ชอบความสวยงามกับเขาเลย เนี่ยเป็นเด็กซนนะคะ นี่เป็นคลิปสนุกๆนะคะอาบน้ำให้ตุตะกันนะคะมารุมอาบน้ำทำความสะอาดนะคะ กำจัดเหาด้วยนะคะ ใช้แชมพูกำจัดเหา ก็จะดีดประมาณนี้นะคะโดนน้ำ <laughs> แม่เหมยก็จะกินอย่างเดียวเลยนะคะ โอ้ นะคะตุ๊ตาอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็เป็นคิวของแม่เหมยนะคะ ดู <laughs>
มามา มา มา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  เอา นี่เอา นี่
หยอกหยอกไปบุญหยอก <laughs> เล่นน้ำดูเล่นน้ำดูมือน้อยๆเล่นน้ำ แม่เหมยจะกินอย่างเดียวเลยแม่เหมยไม่ยอมขาดปาก <laughs> โอ้ ไม่ยอมให้ว่างเลยนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ดูตัวตะเด็กดื้อดื้อดื้อโอ้เด็กดื้อเด็กดื้อ
ห่วงกันเลยจักห่วงใจกันเลย นี่จ้าเร็ว
เตะขาหน้าก็มี
อย่าเตะขาหน้า
วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ